ครับ
สวัสดีทุกคนก่อนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาทำสวนครับ ตากับยายพามาทำสวนนะครับ มาเร็วมาช่วยตาพลิกดินแล้ว โอเค
ดูสิหน่อย
หนอนอะไรครับ
นอนสีส้มๆแม่ตัวแม่
หนอนสีส้มๆ
หนอนตาย
ได้เวลาทำสวนแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้ยังเย็นอยู่เลย อากาศวันนี้ก็8 องศา แต่ว่าไม่มีแดดเลยค่ะ ตะวันครึ้มมาก ไม่มีแดดลูกแดดมันหายไปแล้ว ส่วนในถุงดำนี่เป็นขี้ม้านะคะเพื่อนๆ ขี้ม้าสดๆเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่สดไม่สดเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ย่อยสลายป้าเนยจะเอามาทำปุ๋ยหมักนะคะ เราจะใส่เลยไม่ได้เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวจะร้อนไป วันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะ ที่จะลงสวนนะคะ เก็บหญ้าพลิกดิน แล้วก็วันนี้ก็จะลงแค่พวกหอมค่ะ หอมแดงแล้วก็พวกหอม อะไรหอมชาลอต อันนี้ที่ปลูกตอนช่วง ปลายฤดูฝนนะคะนี่ เป็นสตรอเบอรี่กำลังขึ้นมา แล้วก็กระเทียมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายค่ะ หลานชายกลัวไส้เดือน ตรงนี้ที่ ให้ลุงพลิกดินนี่ก็จะลง หอมแดงค่ะ พวกหอม ก็จะตัดแต่งต้นมะยมต้นพวกผลไม้ ให้ตาทำงานครับออกมาเร็ว อันนี้ก็จะเป็น เบี้ยของดอกอะไรนะคะ ดอกอย่าลืมฉัน Forget Me Not ที่เขาขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะ เขาขึ้นมาที่แปลงผักป้าเนยเสียดายป้าเนยจะ ขุดเขาไปปลูกที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นดอกสีม่วงเล็กๆ น่ารัก กินได้ด้วยนะคะ มีคนคุมงานด้วยนะคะ แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ตาพลิกดินแล้วยายจะขึ้นแปลงค่ะ แล้วคนนี้เป็นคนคุมงานค่ะ บอสครับ บอสครับ สั่งงานไปถึงไหนแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวตาพลิกดินเสร็จแล้วเดี๋ยวยายให้ตาพาไปเล่นฟุตบอลนะครับ
โอเค Da. Se valmistuita. Se valmistui. Valmis. Da.
ตาพลิกดินได้2แถว หนีไปเล่นกับหลานแล้วค่ะ เพื่อนบ้านก็มาเชยชม เราจะให้ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นเศษหญ้าที่เป็นในเดินดึงออกมาถากออกมานะคะ เราจะมาใส่รองก้นหลุมที่จะหมักปุ๋ยนะคะ วัตถุดิบของเรา ขี้ม้าค่ะ แล้วก็พวกเศษหญ้า ส่วนเศษหญ้าที่อยู่ตรงนี้เป็นเศษหญ้าที่ป้าเนยเก็บออก จากแปลงผักเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็มันจะโยนทิ้งตรงนี้นะ Hyvä, hyvä. Hyvä voimittelu. ได้ครับ
ร้อน ร้อนมาก
อะไรร้อน
ขนม
ช็อกโกแลตจะร้อนได้ไง ถ้ามันร้อนมันก็ละลายหมดสิครับ เหนื่อยแล้วเหรอครับ
ขาย
พลิกดินเหนื่อยแล้วเหรอครับ
เออ
เติมพลังใช่ไหมครับ
เออ
จะนอนไหมวันเนี้ย หันมาคุยเลยครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
น้ำหมี่ ไปคุมงานต่อเหรอครับ บอหมอไปแล้วนะคุณ บอหมอไปคุมงานต่อแล้ว บอสตุแล โรยหอมแดงไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมาฝังกบเขานะคะ เราจะฝังกบเขาประมาณสัก พอให้ เนี่ยค่ะ พอให้มิด ไม่ต้องลึกมาก ประมาณสัก5 เซน เนี่ย สัก2ข้อมือ หอมแดง2 กิโลครึ่งได้เกือบแปลงเลยค่ะ เหลือนิดหน่อย วันนี้ก็เลยเอาชาลอตลงไป แล้วก็จะปลูกชาลอตอีก2ถุง ต้องทำแปลงใหม่ค่ะ ปลูกหอมได้แปลงหนึ่งค่ะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ด้านนี้เหลืออีก4แปลงที่ยังไม่ได้ขึ้นแปลงเลยค่ะ อากาศดีดี6 โมงเย็นแล้วค่ะเนี่ยยังไม่ได้เข้าบ้าน อากาศดีมาก ไม่อยากเข้าบ้านเลย ได้มา5 ชั่วโมง ตาพลิกดินให้แล้วแล้วก็ เอาหลานกลับบ้านไปนอนแล้ว โทรให้ คุณตามารับก่อนนะ ไปอาบน้ำกินข้าว พรุ่งนี้ก็ทำงานค่ะ เดี๋ยวจะฉีดน้ำสักหน่อยที่ลงต้นหอมไปแล้วก็กระเทียมที่ขึ้นมาแล้วก็กุ้ยช่ายเขากำลังงามค่ะ ตอนนี้ทั้งขี้ม้าขี้ไก่ ตีกันตลบอบอวนไปหมด <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อะไรจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ชาวสวนเมืองนอก มาอยู่เมืองนอกก็ยังมาปลูกผักกินเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้เฒ่า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ